ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านอีกผม นายประวิทย์นิยมนาผู้อำนวยการโรงเรียนตราดสรรเสริญ วิทยาคม เอ่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดในขณะนี้ โรงเรียนไม่สามารถที่จะ เชิญท่านผู้ปกครองและนักเรียนมาพบปะที่โรงเรียนได้ วันนี้จึงขอถือ โอกาสนี้ ชี้แจงผ่านทาง คลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งโรงเรียนก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนการวัดผลประเมินผลในภาคเรียนที่ หนึ่งนี้นะครับซึ่ง ก็จะ หมด ภาคเรียนแล้วนะครับเราจะ ปิดภาคเรียนเนี่ย โดยปกติในวันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ โดยในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ย โรงเรียนได้กำหนดการ สอบวัดผล ประเมินผลปลายภาคในวันที่ สี่ถึงแปด ตุลาคมนะครับโดยการสอบออนไลน์ จะขอชี้แจงเรื่องของ การเรียนการสอนก่อน นะครับประเด็นที่หนึ่งการเรียนการสอนเนี่ย เมื่อโรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอน ตามปกติได้ซึ่งเราเรียกว่าออนไซต์โรงเรียนก็ได้จัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์เป็น ส่วนใหญ่ให้กับนักเรียน ส่วนนักเรียนคนไหนที่ออนไลน์ไม่ได้คุณครูก็จะติดต่อให้เป็น on hand หรือ on demand เป็นเฉพาะ รายนะครับ เมื่อใกล้จะจบภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ย ในขณะนี้ คุณครูทุกท่านเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เก็บคะแนนนะครับเก็บงานที่มอบหมายให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้มี คะแนน ในภาคเรียนที่หนึ่งคุณครูจะได้ตัดเกรดให้กับ นักเรียนได้ นะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากท่านผู้ปกครองทุกท่าน รวมถึง ลูกๆนักเรียนด้วยนะครับ ช่วยทำงานส่งคุณครูนะครับโดยฝากผู้ปกครองช่วยดูแล ด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนได้มีคะแนน เก็บระหว่าง ภาคเรียนนะครับก่อนที่จะถึงวันสอบปลายภาคคือวันที่สี่ถึงวันที่ แปด ตุลานะครับซึ่งในส่วนนี้ ก็ไม่อยากให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ย กังวลใจ มากนัก โดยโรงเรียนเนี่ยได้กระชับ ไปทางคุณครูผู้สอนเนี่ยให้ยืดหยุ่นกับนักเรียนให้ มากที่สุดพยายามอย่าให้ นักเรียนได้เกิดความเครียดรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดความเครียดก็มีท่านผู้ปกครองหลายท่านนะครับ เครียด ตามลูกไปด้วยเพราะต้องดูแลทั้งให้ลูกเข้าเรียนดูทั้งอาหารการกินนะครับในระหว่างที่ เรียนอยู่บ้านซึ่งตรงนี้นะครับทางโรงเรียนก็เข้าใจคุณครูก็เข้าใจ นะครับก็พยายามยืดหยุ่นให้กับ นักเรียน ซึ่ง รายละเอียดต่างๆเนี่ย คุณครูที่ปรึกษากับคุณครูผู้สอน จะเป็นผู้ บอกรายละเอียดกับผู้ปกครองและนักเรียนอีกครั้งหนึ่งก็เพียงแต่ ตรงนี้นะครับผมขอฝากผู้ปกครองและนักเรียนช่วยดูแลตัวเองตรงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของการเรียนการสอน นะครับ และเพื่อให้ได้ผลการเรียนมานะครับ เรื่องที่สองครับ เรื่องของ การเงินการเงินเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ซึ่ง เราไม่ได้มีโอกาสได้พบปะผู้ปกครองเหมือนภาวะปกติ นะครับที่ชี้แจง นะครับก็ทำให้ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไม่ เข้าใจ นะครับก็ขอโอกาสนี้ชี้แจงนะครับในส่วนที่หนึ่ง เงิน สองพัน บาทที่รัฐบาลช่วยเป็นค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง เราได้ ทำการจ่ายให้กับผู้ปกครองทุกท่าน นะครับมันหลายสาเหตุนะครับ ครั้งแรกนะครับทาง กระทรวง ก็บอกว่าให้ขอเลขบัญชีจากผู้ปกครอง แล้วก็จะโอนเข้าบัญชีเราก็ทำตาม พอมาเปลี่ยนแปลงใหม่บอกว่า จะจ่ายมาให้โรงเรียนแล้วให้โรงเรียน จ่ายเป็น เงินสด เราก็เลยต้องทำตามนโยบายมันจึงมีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งท่านผู้ปกครองหลายท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วเอา หมายเลขบัญชีมาทำไม นะครับเดิมทีเนี่ยครั้งแรกเนี่ย เราก็จะโอนให้กับ ท่านผู้ปกครองนะครับแต่เมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงใหม่เราจึงต้องให้ผู้ปกครองมารับแล้วนำ หลักฐานมา มารับตรงนี้ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกของผู้ปกครองบางท่าน นะครับแต่ก็มีบางท่านที่ติด ก็ประสานโดยตรงนะครับก็ให้ส่งทางไลน์เราก็โอนนะครับของเราเนี่ยส่วนเงิน สองพัน บาทเนี่ย นะครับ เราได้สรุปแล้วนะครับ เหลือ นักเรียนที่ติดต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยอยู่ สิบหก คน นะครับติดต่อทั้งนักเรียนติดต่อทั้งผู้ปกครองไม่ได้จริงๆนะครับด้วยกำหนดระยะเวลาภายในวันที่ เจ็ด กันยาต้องจ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นต้อง คืนเงินกลับไป นะครับ เราเนี่ย ได้คืนไปทั้งหมด สิบเก้า คน เป็นคนที่ติดต่อไม่ได้จริงๆ สิบหก คน ส่วนอีก สาม คนก็เป็นนักเรียนที่ ไม่อยู่ในเกณฑ์ไม่อยู่ใน ระบบ ดี เอ็ม ซี ของเรียนคือ เอ่อมีอยู่หนึ่งรายซึ่งเป็น เลขบัตรประจำตัวเป็น G อยู่ นะครับก็คือเป็น ยังเป็นกัมพูชาอยู่ยังไม่มีเลขประจำตัวตรงนี้ ก็ยังไม่สามารถจ่ายให้ได้ นะครับส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือนักเรียนที่ย้ายมาที่ยังไม่มีอยู่ในระบบ ดี เอ็ม ซี อีกสองคนซึ่งสามคนเนี้ย โรงเรียน ก็ได้ หาเงินสวัสดิการ ของโรงเรียนเนี่ย ช่วยจ่ายให้กับท่านผู้ปกครอง ทั้งสามท่านนี้ไปก่อนแล้วแล้วเราก็ทำเรื่องไปยังสพฐ นะครับซึ่ง จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็เอามาคืนเงินสวัสดิการถ้าไม่ได้ก็ถือว่าทางโรงเรียนได้ช่วยเหลือ ท่านผู้ปกครองไป นะครับ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเงินค่าบำรุงการศึกษาซึ่ง ผู้ปกครอง หลายท่าน นะครับก็สอบถามมาว่า ไหนเขาไม่ให้เก็บนะครับ การเก็บเงินบำรุงการศึกษานั้นเราเก็บในส่วนที่ นอกเหนือจากที่รัฐจ่ายให้ ซึ่งการจะเก็บได้ต้องขอ อนุญาตนะครับเราได้ทำเรื่องขออนุญาตไปยังสพฐว่า เรา ขอเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ใน ส่วนของ ครู สาขาขาดแคลน นะครับในส่วนที่หนึ่งเป็นครูสาขา ขาดแคลนเช่นครูสอนภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นครูชาวต่างประเทศเป็น ภาษาอังกฤษภาษาจีน นะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้ สพฐก็ได้อนุมัติให้เก็บ ได้นะครับ ส่วนที่สองคือเงิน ที่ สมาคมเข้าสมาคมผู้ปกครอง นะครับ จำนวนสองร้อยบาท นะครับก็ขออนุญาตทางสพฐอนุมัติให้เก็บได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ลดภาระของผู้ปกครอง ลงมาให้มากที่สุดนะครับโดยเงินส่วนคุณครูสาขาขาดแคลนเนี่ย เราก็เก็บครึ่งหนึ่ง นะครับก็ไปเช็คจำนวนเงินว่าเราพอจะช่วยผู้ปกครองลดให้ได้ไหมเพราะว่าคุณครูสาขาขาดแคลนเนี่ย ก็ทำการสอนบุตรหลานเราอยู่ปกติโรงเรียนต้องจ่ายเงินเขาตาม ปกติจึงต้องเก็บนะครับก็ดูเงินว่าจะมีเงินส่วนไหนมาช่วยเหลือได้เราก็จึงเก็บ ผู้ปกครองเพียงแค่ หกร้อยบาท นะครับซึ่งในหกร้อยบาทก็ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่อนผันเลยนะครับเราก็บอกให้ คุณครูผ่อนผันให้ผู้ปกครองสะดวกเมื่อไหร่ ก็มาจ่ายโดยที่เราจะไม่หัก จากเงิน สองพัน บาท นะครับผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ก็จ่าย นะครับมาเกือบครบแล้ว นะครับเงินส่วนที่สองซึ่งเป็นเงินของสมาคมผู้ปกครองสองร้อยบาทเนี่ย เราเก็บเพื่อ เอามาใช้จ่าย ใน ภารกิจของสมาคมคือ ถ้าเรามี ลูกศิษย์ นะครับหรือผู้ปกครองของนักเรียนเกิดการเสียชีวิต นะครับเราก็จะนำเงินส่วนนี้นะครับไปเป็นค่าช่วยงานศพ ค่า หลีด เหล่านี้นะครับซึ่ง เงินสองร้อยเนี่ย เราจะเก็บ ครั้งเดียวนะครับ ตอนแรกเข้า นะครับจนนักเรียนจบ และ เก็บ คนเดียวครับ ท่านผู้ปกครองมีบุตรหลาน เข้ามาเรียนกี่คนก็แล้วแต่ เราเก็บคนเดียวครั้งเดียวครับถ้ามีพี่อยู่มสองมสามมห้ามหก อย่างเนี้ย เราก็ ไม่เก็บถ้ามีน้องมาเข้ามหนึ่งมสี่ใหม่ เราก็ไม่เก็บ นะครับก็ก็แจ้งผู้ปกครองนะครับในส่วนของ เรื่องเรื่องเงิน นะครับ เรื่องที่สามครับ เรื่องการเตรียมการเปิด ภาคเรียนที่ สองนะครับซึ่งโดยปกติเราจะเปิดภาคเรียนที่สองในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับถ้าสถานการณ์ คลี่คลายลง นะครับ เราก็จะพยายามเปิดเพราะว่า นะครับนักเรียนก็อยากเปิดคุณครูก็อยากเปิดครับทางโรงเรียนก็อยากเปิดผู้ปกครองก็อยาก ให้เปิดตรงนี้ทางกระทรวงศึกษาและรัฐบาลก็เห็นถึงความสำคัญ ก็ เล็งเป้าหมายว่าเราจะเปิด ในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเปิดแล้วจะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ปกครองได้ไงว่ามาโรงเรียนแล้วจะไม่เกิด มาติดโควิดที่โรงเรียนไม่เกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่โรงเรียน ทางรัฐบาลก็ได้อนุมัติว่า นะครับเราจะทำการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนอายุตั้งแต่สิบสองปีถึงสิบแปดปีในเดือน ตุลาคม โดยที่ต้องให้ผู้ปกครองนั้น เซ็นชื่อ ยินยอมด้วย ที่จะให้นักเรียนเป็นผู้ฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนี้เราต้องเตรียมการครับเพราะว่ากำหนดการเนี่ยจะฉีดในเดือน ตุลาคมเราต้องเตรียม ข้อมูลครับในส่วนอายุก่อนนะครับ เราก็จะมีนักเรียนส่วนหนึ่งเช่น นักเรียนที่เข้าม หนึ่งเนี่ย มีบางคน ที่อายุยังไม่ได้สิบสองปี ตรงนี้ นะครับเราก็จะทำเรื่องไปเพื่อขอวัคซีนตัวอื่นมาฉีดเราจะฉีดเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยกำหนดจะฉีดเป็น ไฟเซอร์ให้กับนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้คุณครูเช็คมีไม่กี่คนนะครับที่อายุยังไม่ได้สิบสองปีผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการนะครับซึ่งทางสวทก็กำลังหาวิธีการแก้ไขอาจจะใช้วัคซีนตัวอื่น มาฉีดให้ ส่วน นักเรียนที่อายุเกินสิบแปดปีทางสวทก็ได้อนุโลมให้ฉีดทุกคน นะครับซึ่งตรงนี้ ทางโรงเรียน ต้องทำ ข้อมูลครับ ข้อมูลที่หนึ่งคือ จำนวนนักเรียนที่จะฉีดเนี่ยที่ผู้ปกครอง ให้ความยินยอมเนี่ยมีเท่าไหร่ เราก็จะต้องทำเรื่องแล้วก็แจ้งไปที่ สาธารณสุขว่าของเราเนี่ย มีจำนวนนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนอยู่เท่าไหร่นะครับทางสาธารณสุขก็จะได้ไปจัดวัคซีนมาให้แล้วก็ จัดโปรแกรมว่าจะฉีดได้เมื่อไหร่นะครับ ครับเบื้องต้นผมก็จะชี้แจงผู้ปกครองอยู่สามเรื่อง นะครับส่วนรายละเอียด อื่นๆนะครับ คุณครูที่ปรึกษา นะครับกับคุณครู ผู้สอนจะชี้แจงต่อจากผม อีก ครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ปกครองนะครับสอบถามกับ ทางคุณครูผู้สอนและคุณครูที่ปรึกษาได้ โดยตรงครับ ครับผมก็ขอพบกับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอสวัสดีครับ